สวัสดีครับ มาดูอนันตโชคกันครับ อนันตโชค แบบเล่มเนาะ งวดที่แล้ว ดาวพระศุกร์ก็เข้าเนาะ ดาวพระศุกร์ก็เข้าไปที่ 90 คฤหัสถ์เลขเด่นก็เข้าไปที่ 15 แจ็คพอตก็เข้าไปที่ 15 เหมือนกัน แล้วก็อาจารย์พิชิต พิชิตนี่ก็เข้าไป 0 ข้างล่างก็เข้านะ 1 นี่ก็เข้า 0 9 นี่ก็เข้า นี่ก็เข้า ต่อ อันนี้ก็ไม่เข้า เข้านี่ ล็อกออนไลน์นี่เข้า 2 งวดติดเหมือนกัน นี่เข้า 51 15 นี่ไปเข้าที่ 51 นี่ ที่ข้างบน นี่ก็ 15 ให้บนออกล่าง ให้เลข 0 51 ตรงๆ เจนโอเข้าไปที่ 2 นี่ 51 นี่เข้า 51 นี่ 09 แสนเฮง อย่ามองข้าม 51 นี่เหลือก็มี ให้บนออกล่าง นี่ก็ไปล่าง ส่วนอันนี้เข้าไปที่ 51 นี่ 15 09 เห็นไหม 09 15 นี่ 51 นี่ 90 นี่927นี่51นี่ก็เข้าไปที่902เลย209เลย นี่มา1เศรษฐีใหม่ก็เข้า15อันนี้ก็09ออนไลน์ VIP ข้างหลังก็มี ไม่เข้า ก็ไม่เข้า นี่ ทีมงานเลขเงินล้านนี่ ก็ทั้งบนข้างล่างนะ นี่ก็เหมือนกัน อาจารย์เดช เรามาดูของวันนี้กันครับ สำหรับ วันที่17เนาะ17 มกราคม68ดาวพระศุกร์ เด่น5กับ6อาจารย์เฮงนิยม หนพารวย อันนี้ คฤหัสถ์เลขเด่น นะ นี่แจ็คพอต แจ็คพอต งวดที่แล้วเข้าอยู่ อาจารย์พิชิต76มา1ตัว ตัวเดียว6นี่40เน้นไปที่4ให้เข้าเป้า นี่ วิเคราะห์เลข หวยสยาม นี่ครับ ครับ ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ ใคร ตามมันไหนอยู่ก็แคปหน้าจอเด้อ เลขเด่นแมวดำล็อกออนไลน์ นี่เข้าสองงวดแล้วนี่ ที่มาลงนะเข้าสองงวดเลย อาจารย์ขาม นี่รางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว งวดนี้รวย นางฟ้างวดที่แล้วไม่เข้าเด้ ลึกลับงวดนี้ เอาไปรวยเขาบอก นี่นะ เชียนโอ อันนี้ อาจารย์อะไร สมทรัพย์ เขียนยอด ล็อกรถกระบาง ล็อกหนึ่งแล้วก็ล็อกสอง ไพรกระซิบ อย่ามองข้ามงวดที่แล้วเข้า เซียนเฮงก็เข้างวดที่แล้ว โครงสร้างรางวัลที่หนึ่ง สรุปหวยรัฐ มิสเตอร์มันนี่ มิสเตอร์มันนี่งวดที่แล้วเข้าหรือเปล่า หนพระสุรา พระสุธา 45 มหาโชค เซียนเหนือเซียนครับบอก หนุ่มหน้ามน จันผู้เฒ่า อัจฉริยะ บทกองเงิน ผีบอก เล็กดูผีบอก ฉินเม้ง ผู้สมรวยทรัพย์ มาดูไฮไลท์ สำคัญ นี่เลย ฟันแห่งเด่น เด่นชัด ลอตเตอรี่ นี่ครับ ใครที่รอ งวดนี้เลย เด่น7กับ1นะ 71ล็อกเลขดัง ผังเลขเด็ด 386 นี่ครับ เซียนไก่อยู่นี่ ช่องทางคนรวย เลขต้องมี น้ำมนต์หลวงปู่ ให้ลูกหลานรวย มะอำพัน เศรษฐีใหม่ VIP ออนไลน์ สาริกาลิ้นทอง ทะประลอง ฟันธง 5 หอนพารวย 03 02 08 09 นี่มันก็เหมือนหน้าแรกนะ เลขเงินล้าน 5 เจน อาจารย์เดช โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ต้องการอะไรก็ขอมาได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ